ก็เคยนุ่มนวลไร้เดียงสาแต่ฉันเบื่อที่เป็นต้องใส่หน้ากากพอ ไม่อยากทน เธอนั้นยุ่งเปล่าเป็นห่วงพร่ำบอก Good night baby คนดีหรือเปล่าฉันคิดถึงเธอ ทำไปเพื่ออะไร You got me like oh Most of the time is singing any love story oh ความจริงใจไม่มีทนปวดใจทั้งปี oh บอกเธอว่าแค่เธอที่เต็มนะ sorry ตั้งแต่ได้ไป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 คงจะต้องใช้เดียว คงจะต้องใช้เดียว I'm going solo la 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 I'm going solo la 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 ฉันเคยเป็นแฟนเธอแต่แล้วมันจะทำไม ตอนนี้จะเป็นแค่ใครที่ฉันไม่ได้สนใจ ไม่ได้มีเวลาแค่ปัญหาที่เธอทุกข์ใจ ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉันเองช่วยเปลี่ยนให้เขาไป
I'm going solo
มันเป็นแค่เรื่องของโชคชะตาเธอมันแค่ลูกหมาไม่สบอารมณ์ก็ได้แค่ควรหน้า
Solo
ฉันจะบังเข้าไปสนยังไงแค่เขาจะแคร์ก็ฉันจะเชิดใส่ Most of the time is singing any love story ความจริงใจไม่มีทนปวดใจทั้งปี บอกเธอว่าแค่โทษที่เต็มนะ sorry ตั้งแต่นี้ไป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 คงจะต้องใช้เดียว คงจะต้องใช้เดียว I'm going solo la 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 I'm going solo la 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 เรื่องราวนั้นจบไม่ดีเท่าไรน้ำตาเสียใจหัวใจมันยับเยินคนเดียวคงดีกว่า อยู่ข้างเธอมันเสียเวลา ลมพัดพาหัวใจนั้นลอยไปเจ้าน้อยส่องแสงบนฟ้าแสนไกลใจต้องการที่จะไปคอยดูให้ไกลไปจากเธอ Now I'm going solo ก็ฉันคนนี้โสด I'm going solo la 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 I'm going solo la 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 la.